Nuchza Presents ตำนานผีทั่วโลก <laughs> ผีตอนผีกระสือ ผีกระสือเป็นผีจำพวกขโมด สามารถเรืองแสงได้ ชอบกินของคาวและของเหม็นเน่า แต่มักจะกินเป็ดไก่ของชาวบ้านมากกว่า เชื่อกันว่า กระสือจะคายน้ำลายให้คนอื่นสืบทอดทายาทของตนเอง และหลังจากวันนั้น คนที่คายน้ำลายหรือกระสือคนเก่าก็จะตายลง และกระสือคนใหม่ก็จะสืบทอดต่อไปไปเรื่อยๆ จนกว่า กระสือทุกตัวจะตายลงและคายใหม่ โปรด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะ บาย